กลับมาพบกันอีกครั้งกับบ้าน สิบสาม หลังน้อยหลังนี้ วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมาทำการปล้นบ้าน สิบสาม ง่ายๆ ด้วยสูตรเยติแม่มดครับ เป็นการใช้สูตรนี้เลย แก้วเอาน้ำยาแผ่นไหวนะครับไปแปดขวดเลย เพื่อที่จะใช้พังกำแพงนั่นเอง แล้วก็ฐานแคนนะครับแก้วใช้เป็นเยติบ้าเครื่องยิงเดือดร้อนครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกัน เจอบ้านแล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับ แก้วก็หาบ้านที่ค่อนข้างรวยหน่อยเนาะสักประมาณ หกเจ็ด แสนเนี่ยก็โอเคเลย แกเข้านะครับ เราจะเข้าได้ไหนดี แกมองว่าเราเข้านะครับ ป้อมลาวามันเป็นเส้นเดียวนะครับทำให้เราไม่กลัว เพราะเราใช้แม่มดเนาะ เราจะเข้าที่ป้อม อี ซี ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการที่จะโจมตีป้อมกระจายก่อนเลย ให้ปล่อยเยติลงไปด้านล่างหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยแม่มดไปสองตัว แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ ปล่อยเยติไปหนึ่งตัว ปล่อยแม่มดไปสองตัวนะครับ แล้วก็ตรงกลาง เราใช้เยติเป็นหน้ากระดานเลย แล้วก็ปล่อยแม่มดเป็นหน้ากระดานครับ ปล่อย King Queen Warden เครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ เราจะเก็บเจไว้ก่อน แล้วเราใช้พินไหวนะครับลงไป ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเลย โอเค เราจะปล่อยเข้าไปนะครับ แล้วก็จะทำการใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับ ใช้ยาบ้าลงไปเลย ก็จะเล่นง่ายๆเนาะ ทางเราจะเข้าไปกันครับ แล้วก็เครื่องยิงเดอะล็อกสามารถที่จะพังบ้านได้นะครับ บ้านก็จะพังลงไป เพราะเราใช้พินไหวลงไปช่วยนั่นเอง ก็เลยทำให้บ้านครับพังลงไปไว แล้วก็ทางเราจะเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะปล่อยเจลงไปได้นะครับ แก้วปล่อยลงไปด้านล่าง ที่แก้วเอาแช่มาสองขวดครับ เพื่อที่จะแช่ให้เจนะครับ บางทีเจต้องเข้าไปในตำแหน่งที่มีทางฝั่งของป้อมลาวาเส้นเดียวนะครับ แก้วก็เลยเลือกที่จะหยิบแช่มานะครับ คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นยาบ้าก็ได้นะครับ จะได้ใช้ยาบ้าสองขวด แล้วก็ใช้กับเยตินั่นเอง แต่แก้วมองว่าแช่น่าจะดีกว่าเนาะ เพราะเจ๊ถ้าเจ๊เป็นเลเวลยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ใช้โจมตีด้านริมนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย เจ๊จะขึ้นไปนะครับ แก้วมองว่าแก้วจะแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ แล้วก็แช่ไปตรงนี้เลย เจ๊ขึ้นไปนะครับ Queen ขึ้นไป ปูเดนไปด้านซ้ายนะครับ เหลือเป็นปู Warden เหลือเป็นป้อมปืนใหญ่นะครับ เจ๊ของแก้วเพียงแค่เลเวลสิบห้านะครับ มันก็จะดอกดอยหน่อยเนาะ โอเค ก็จะขึ้นไปนะครับ แล้วก็เหลือเป็นป้อมปืนใหญ่ ได้ไหมเจ๊ไหวเปล่า โอเค ไหวเนาะ ก็ถือว่าเรามาปล้นง่ายๆกันนะครับ แก้วก็ไม่ได้ตีบ้านยากแต่อย่างใดนะ เลือกบ้านง่ายๆรัวๆนะครับ ตามสเต็ปแก้วนั่นเอง โอเค เจอบ้านนี้นะครับ เป็นบ้าน สิบสาม ที่ไม่โหดเลยนะครับ แต่ดูทรัพยากร แปดแสนเก้า แปดแสนเจ็ดพัน นะ ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับ ฉะนั้นครับ ถ้าเราจะเข้า แก้วมองว่าเราเข้าที่บ้านนะครับ เดี๋ยวแก้วบอกเหตุผลนะ คือเราสามารถที่จะปล่อยแผ่นไหวลงไปที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วบ้านก็จะได้รับความเสียหายนะครับ เราปล่อยลงไปด้านล่าง และเราใช้เครื่องยิงเดือดล็อกเข้าไปที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะปล่อยซุงเข้าไป ก็นี่เลยนะครับเราปล่อยเยติไปด้านมุมปล่อยแม่มดไปสองตัวนะครับเป็น step ของเราปล่อยเยติลงไปปล่อยแม่มดลงไปนะครับเราใช้เยติเป็นหน้ากระดานเลยนะครับแล้วก็ใช้แม่มดเป็นหน้ากระดานนะครับปล่อยเครื่องยิง The Rock King Queen Warden ลงไปนะครับโอเคจะเข้าไปกัน แล้วก็ทางเราจะถูกป้อมอินทรียิงมานะครับเราสามารถที่จะใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับโดยแก้วมองว่าแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะนะครับจังหวะนี้เลยพอบ้านมันจะระเบิดเนาะ เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับเยติถูกป้อมลาวายิงมาก็ไม่ต้องแช่นะครับปล่อยมันไป ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปเราสามารถที่จะปล่อยเจ๊ลงไปได้นะครับปล่อยเจ๊ลงไปด้านขวา เจ๊ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี โอเคเจ๊จะลงไปนะครับแล้วก็จะไปด้านซ้ายนะครับขึ้นไปด้านบน คือเราเน้นปล้นเนาะเราก็ไม่ได้โจมตีบ้านที่อ่าเป็นบ้านสิบสามตันๆนะครับแก้วเชื่อว่าถ้าเราไปตีบ้านสิบสามตันๆนะครับบางตาแก้วเองก็อาจจะไม่ได้สามดาวยังไงท่านผู้ชมจะฝึกซ้อมเอาไปตีบ้านตันๆนะครับก็ฝึกบ่อยๆนะครับค่อยๆฝึกเนาะดันถ้วยขึ้นสูงๆครับแล้วก็เก็บสามดาวกันก็จะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลย เราลองเปลี่ยนมาโจมตีบ้านที่ค่อนข้างโหดกันบ้างครับบ้านหลังนี้นะครับผู้กล้าโหดมากๆเลยนะครับเลเวลสูงกว่าแก้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีกันนะครับโดยแกนเข้านะครับแก้วมองว่า เราจะเข้าทางด้าน ด้านล่างเข้าไปนะครับพอเราจะโจมตีอ่าป้อมเครื่องยิงหินให้พังลงไปก่อนนั่นเองโดยเราใช้แผ่นไหวลงไปด้านบนนะครับที่อ่าที่ ป้อมอินทรีเลยนะครับ สี่ขวดลงไป แล้วก็ตรงนี้นะครับเราปล่อยไปสี่ขวดเลยเราใช้เยติลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยแม่มดไปสองตัวและเยติไปด้านขวาครับปล่อยแม่มดไปสองตัวทำไมต้องลิ้นพันกันด้วยในแก้วโอเคปล่อยเครื่องยิงโดนล็อกลงไปตรงกลางครับปล่อยแม่มดลงไป King Queen Warden เข้าไปครับแล้วก็จะเข้าไปด้านในกันครับโดยเราจะเปิดกำแพง ก็จะเข้าไปนะครับโดย Queen โจมตีกับ X-Bow ครับไหวไหม เราแช่ไปก่อนครับหนึ่งที Queen ใช้ skill หายตัวไปแล้วนะครับมีฐาน clan เป็นบอลลูนครับเราใช้ยาบ้า skill คัมภีร์มตะเลย ดูเหมือนว่าเยติบางส่วนจะไม่ได้รับ skill คัมภีร์มตะด้วยนะครับแก้วเข้าได้ไม่ดีนะครับเราปล่อยเจไปด้านขวา แล้วก็จะทำการใช้ยาแช่ครับแช่ไปที่ป้อม ลาวาเลยนะครับแก้วเอามาก็สาเหตุนี้แหละแล้วก็ทางเราจะเข้าไปนะครับโดย Queen อยู่ด้านขวานะครับแล้วก็จะเข้าไป X-Bow อาจจะยิงมาถึงครับส่วนเจ จะเสีย skill ไปนะครับเราจะใช้ skill ชิง ก็จะชิ่งไปนะครับด้านใน แล้วก็จะไปที่ X-Bow กันครับโดย ควีนโจมตีเข้าไปนะครับอินซีพังลงไปเจ๊ไปด้านบนนะครับแต่เจ๊น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับคือเจ๊เนี่ยเป็นตัวแบกเลยนะครับแต่ว่า ก็ต้องยอมนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะโหดเลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือท่านผู้ชมมีผู้กล้าที่เป็นเลเวลตันนะครับหรือเลเวลเกือบตันแล้วนะครับก็น่าจะเล่นได้ง่ายขึ้นเนาะของแก้วนะครับมันยังเป็นเลเวลที่ไม่ค่อยตันเท่าไหร่แก้วก็กำลังเร่งอัปเกรดผู้กล้าอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เป็นเลเวลตันไวๆเวลาไปปล้นจะได้ปล้นง่ายและจะได้เก็บสามดาวโชว์หล่อๆเลยนั่นเองแก้วก็ได้มาสองดาว เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าแก้วพอใจกับที่ได้ไหมก็พอใจนะครับเพราะเราได้ค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าได้เท่าไหร่แก้วได้ทองคำนะครับมา สี่แสน เหรียญแล้วก็น้ำม่วงครับได้มา ห้าแสน หยดแล้วก็น้ำดำได้มา หกพัน หยดนะครับถือว่าเยอะไม่น้อยเลยหากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.